สวัสดีทุกท่านมาขึ้นข้างหน้าด้วยกัน ไม่ต้องขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหน้า ไปอยู่ริมโน้นเจ้านะ ขึ้นข้างหน้าด้วยกัน มันอาจจะแน่นนิดนึง เดี๋ยวค่อยขยาย อยู่คนละข้าง
ลงไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ไปทุกท่าน
เอาแล้วมาไอ้จะขับแบบไหนไม่ขับ
ขับแบบนี้แหละ
เหรอ
ลืมล็อกอะไรหรือเปล่า วนไปดูดิ ล็อกห้องเก็บของอะไรหรือยัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้า
โอเค ล็อกประตูล็อกอะไรเรียบร้อย
ครั้งแรกนะคะที่เราขี่รถไฟฟ้าไปทำงานอาลงอยู่บ้านนะคะ
โอเคหมวกอะไรก็เอาไปเรียบร้อย
แต่อ้วนขี่มือเดียวก็ได้เหรอ
ได้มันไม่ได้บิดเหมือนรถซาเล้ง เราขี่เท่านี้ไหมซาเล้งอะความเร็ว ประมาณนี้แหล้วเนาะ
ไม่รู้อะ
พอเบรกมันอยู่ข้างผมไงผมสามารถเหยียบเบรกได้
เอาที่ชาร์จมาหรือเปล่า
เอามาที่ชาร์จเอามาด้วย เราก็จะไปกุสุมานก่อนนะท่านดับแรก รถมันจะเบาว่อนนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่ได้บรรทุกหนักนะมันก็เลย อาจจะเกิ้งเกิ้งกังๆนิดนึงนะท่าน เวลาจะเบรกก็เบรกอยู่ตรงนี้ ไป
ตาอ้วนเป็นคนขับรถ
โชคหน้ามันนิ่มดีนะ แต่ว่าโชคหลังมันเป็นแหนบมันก็เลยแข็งๆนิดนึง
ไปดูสองตายายข้าวเปียกหมดแล้ว
ดูสังเกตดูข้างหลังมันตึ้ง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  มันเบาไง มันต้องบรรทุกหนักๆมันถึงจะไม่ตึ้งตึ้งนะ
มันทุกหนักเกิน เดี๋ยวมันจะพัง
ข้างหลังมันเบานะท่านมันก็เลยกึ้ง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 อยู่ เวลาเราขี่ซาเล้งความเร็วเราก็ประมาณนี้แหละเนาะ แต่จริงๆมันเร่งกว่านี้ได้นะท่านแต่ว่
ค่อยไป
าหลุมมันเยอะเราไม่อยากขับไว แต่ว่าโชคหน้ามันนิ่มดีนะแต่ว่าโชคหลังแข็งเกิน
โอ้ยแต่อ้วนวันหลังนะขี่ไปถนนใหญ่นู่น ขี่มาทำไมทางนี้น่ะ แทนที่จะขี่ไปถนนใหญ่
เป็นรถที่ต้องการความอบอุ่นนะท่าน
และแค่
ต้องนั่ง ชิดกัน
ประเด็น ข้าวอะไรเนี่ย สุกก็มีดิบก็มี
ช่างบอกเมื่อกี้นี่โอ้ย60-70 โลได้สบาย ไม่ต้องกลัวแบตจะหมดกลางทาง เขาเคยขับเอาไปส่งลูกค้าอยู่ทุกท่าน เขาเคยขับเอาไปส่งลูกค้าอยู่ จากมันเราก็ล้างได้อยู่ เดี๋ยวค่อยเอาซิลิโคนมาซีล <laughs> คนบ้าเหตุเราท่าน เจ้าขับก็ง่ายเนี่ยง่ายกว่าซาเล้งเพราะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้บิดข้างหนึ่ง ถ้าเป็นซาเล้งเนี่ยมันจะบิดข้างหนึ่งเนี่ย อันนี้มันง่ายกว่า มันไม่ปวดแขนเวลาเราขับบรรทุกของหนักนะ เวลาวิ่งตอนฝนตกน่าจะดีนะท่าน
เบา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  รถเหยียบหมดแล้ว อีก
ดูขี้ตมเต็มเลย เสียดายรถอยู่นะพี่น้องเอ้ย
เราบอกแล้วว่าไปถนนใหญ่
โอ้โชคหลังแข็งมากเลย แหนบต้องเอาออกแล้วมั้งผมว่านี่
โอ้ก็บรรทุกของไม่ได้ดิ
แหนบ เราก็ไม่ต้องบรรทุกหนักไงเราเอาพอแบบให้มันนิ่มไง ถ้าเราใส่เอาไว้มันก็จะแข็งกึ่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 ง
ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอกอย่าดัดแปลงเยอะเลย
เออไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร กระจกหลังฝั่งนั้นเห็นไหม
เห็น
เฮ้ยปกติเราขับซาเล้งเนี่ยมาถึงนี่เนี่ย8 นาทีกว่านะ
อันนี้กี่นาทีแล้ว
อันนี้5 นาทีเอง แต่ว่ามันคล่องตัวกว่าซาเล้งนะ
วันหลังไปถนนใหญ่ แป๊บเดียวถนนใหญ่ ปลาแล้วอะไร
โอ้ปลาเพียบเลย
นี่มันทางมันลำบากนะมาเลยกะกะเกอะ
ทางลำบากมากเลยท่าน
ไปถนนใหญ่นะตาพรุ่งนี้นะ
ไม่ถ้าเราไม่ได้ไปกุสุมานเราก็ไปทางนี้แหละ คนบาเหตุเราท่าน ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้ว
ว่าเห็นตื่นเต้นเลย ขอบคุณป้าแดงที่เมตตาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกที่ดูคลิป ดูโฆษณาให้นะคะเนาะ ได้มีรถไฟฟ้าขี่ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีไม่มี FC ทั่วโลกก็โอ้จะอ้วนระวังนะ กับมีมือนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่เมตตาเรา ไม่ดูคลิปดูโฆษณา
เขาจะมาทำถนนใหม่แน่ๆเลยเนี่ย
เราขี้เกียจ
โอ้ปลานี่มีเยอะ แดดส่องหลัง ต้องทำหลังคายาวแล้วล่ะ
โอ้ขี้โคลนกระเด็นถึงนี่เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำที่ปิดตรงนี้มันปิดไม่สนิท เอาซิลิโคนมาใส่ ปิดร่อง
อย่าผ่อนดูรถก่อน
ไปเลี้ยวอยู่ฝั่งเจ้า
นี่เหรอ
<laughs> เอาพอ ช่วยกันทำมาหากินพี่น้องเปิดไฟเลี้ยวข้างโน้น ข้างโน้นจะเป็นไฟเลี้ยวกับเต
ดูรถเรา เรา คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
โอเคทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผม